สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 อีกครั้งนะคะ วันนี้มาพบกับครูบีมอีกแล้ว วันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อเรื่องภาษาถิ่น แต่เป็นภาษาถิ่นสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือภาษาถิ่นใต้นั่นเองค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนในเรื่องของภาษาถิ่นเหนือและภาษาถิ่นอีสานไป รวมไปถึงภาษาไทยมาตรฐานหรือเรียกว่าภาคกลางนั่นเองนะคะ ครั้งสุดท้ายนี้จะเป็นในเรื่องของภาษาถิ่นใต้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อเรื่องที่จะเรียนกันเลยค่ะ วันนี้ครูบีมจะสอนในหัวข้อเรื่อง แหลงใต้ได้ไหม แหลงใต้ได้ไหมนะคะ อันนี้เป็นหัวข้อเรื่อง เดี๋ยวเรามาฟังสำเนียงใต้กันบ้างนะคะ แหลงใต้ได้ไหม แหลงใต้ได้ไหม อันนี้ก็จะเป็นสำเนียงของคนภาคใต้ที่เขาพูดกันทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้ก่อนนะคะ นักเรียนนะคะสามารถบอกลักษณะของภาษาถิ่นใต้ได้ อ่านออกเสียงคำภาษาถิ่นใต้ได้ เขียนคำภาษาถิ่นใต้ได้ เขียนภาษาถิ่นใต้ได้นี้เดี๋ยวเราจะมาทำในใบงานกันนะคะ และสุดท้ายเห็นความสำคัญของการใช้ภาษาถิ่นการสื่อสารนั่นเองค่ะ นักเรียนถ้าไปภาคใต้ ถ้าเราท่องเที่ยวภาคใต้ นักเรียนจะนึกถึงอะไรคะ อะไรเอ่ยที่สวยงามที่สุดในรูป อะไรคะ ทะเล ใครเคยไปเที่ยวทะเลแถวภาคใต้บ้าง ครูบีมแนะนำเลยนะคะ ทะเลสวยมาก เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนต่างชาติชอบมาเที่ยวมากมายเลย นั่นก็คือทะเลภาคใต้ของเรานั่นเอง ทุกจังหวัดสวยหมดนะคะ นักเรียน นักเรียนลองเคยไปไหมคะ นักเรียนเคยไปกันไหมคะ ถ้ายังไม่เคยลองสักครั้งในชีวิตนะคะ และนักเรียนจะติดใจ ไหนลองยกตัวอย่าง จังหวัดในภาคใต้ให้ครูบีมฟังสิคะ หรือจะยกตัวอย่างที่เราเคยไปก็ได้ ที่เราเคยไปเที่ยวทะเลภาคใต้ เช่นจังหวัดอะไรคะ ยกตัวอย่างมาก็ได้ค่ะ เช่น สงขลา ใช่ไหมคะ กระบี่ ตรัง นครศรีธรรมราช ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นจังหวัดใต้มีท่องเที่ยวมากมายเลย มีนอกเหนือจากทะเลก็มีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายเลยนะคะ ลองศึกษาและลองให้พ่อกับแม่หรือครอบครัวไปเที่ยวกันได้นะคะ ทะเลใต้ของเราสวยมากมายเลย ต่อมาเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาภาษาถิ่นใต้ของเรา เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนจำเพื่อที่จะไปทำใบงาน จำเพื่อไปเจอในข้อสอบต่างๆนะคะ นักเรียนสามารถนำคำไปใช้ได้ และให้นักเรียนแยกให้ออกด้วยนะคะ ภาษาถิ่นเหนือ ถิ่นกลาง ถิ่นอีสาน หรือว่าถิ่นใต้มีคำที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะ เรามาดูคำแรกเลยค่ะ คำแรก ภาษาไทยมาตรฐาน คำว่า สับปะรด สับปะรด ภาษาถิ่นใต้เรียกว่า ยานัด ยานัด ถ้าออกสำเนียงก็จะเป็นยานัด ยานัด สำเนียงของเขาก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ ต่อมาภาษาไทยมาตรฐาน เรียกว่ามะละกอค่ะ แต่ภาษาถิ่นใต้เรียกว่า ลอกอ ลอกอ นะคะ เรียกว่าลอกอนะคะ ลอกอ ลอกอ นะคะ เดี๋ยวครูบีมจะขออภัยที่ในสำเนียงภาษาถิ่นใต้นะคะ แต่ครูบีมจะพยายามพูดภาษาไทยมาตรฐาน และก็สำเนียงของคนภาคใต้ไปด้วยนะคะ ต่อไปภาษาไทยมาตรฐานเรียกว่าขนุน ภาษาถิ่นใต้ หนุน หนุน คำเดียวเลยค่ะ นุ่น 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 อันนี้ก็จะเป็นสำเนียงนะคะ ขนุน หนุน แค่นั้นเลยนะคะ แล้วขอย้ำเลยว่าคนภาคใต้ ภาษาถิ่นใต้ เป็นภาษาอะไรที่กระชับมากนะคะ หรือที่เรียกว่าฉับไวนั่นเองนะคะ ภาษาใต้จะชับมากนะคะ ชับมากเลย <laughs> นะคะ ภาษาถิ่นใต้เขาจะกระชับรวดเร็วว่องไวนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานของเราเรียกว่า น้อยนา ภาษาถิ่นใต้ก็เรียกว่าน้อยหน่าเช่นเดียวกันนะคะ บางคำก็อาจจะเหมือน บางคำก็อาจจะแตกต่างไปเลย บางคำก็อาจจะย่อขนาดคำนะคะ อย่างเช่นขนุนก็เป็นหนุนอย่างเดียว อย่างมาน้อยหน่าก็จะเป็นน้อยหน่าเหมือนกันนะคะ ต่อมาน้ำพริกนะคะ ภาษาไทยเราเรียกน้ำพริก แต่ภาษาใต้เรียกว่า น้ำชุบ น้ำชุบนะคะ น้ำพริกของเขาก็คล้ายๆน้ำพริกกะปิบ้านเรานะคะ แต่รสชาติอาจจะไม่ได้จัดมากนะคะ ต่อมาภาษาไทยมาตรฐานของเราเรียกว่าอร่อย อร่อย ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าร่อย ร่อย ร่อยจังหู้ ร่อยจังหู้ ใครเคยไปทานอาหารใต้บ้างคะ ส่วนมากจะตั้งชื่อร้านว่าร่อยจังหู้ ร่อยจังหู้ ใช่ไหมคะ ใครเคยทานบ้างอาหารถิ่นใต้ อร่อยนะคะ นักเรียนลองไปรับประทานดูนะ เช่นพวกแกงไตปลา แกงเหลือง อะไรแบบนี้นะคะ อาหารทางภาคใต้ของเขาก็จะเป็นออกสีเหลืองๆหน่อย ทำด้วยขมิ้นนะคะ อร่อยนะคะ นักเรียน ต่อมา ภาษาไทยมาตรฐานของเราใช้คำว่าโมโหค่ะ โมโห ภาษาถิ่นใต้ วิบ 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 นะคะ ฉับมากเลย ภาษาใต้ สั้นมากเลย ต่อมาคำว่ารัก ภาษาถิ่นใต้จะรัก รัก รัก เห็นไหมคะ สังเกตไหมคะนักเรียนภาษาถิ่นใต้เขาจะเป็นหอนำหมดเลย หอนำ ตัวหอนำ เห็นไหมคะ จะส่วนมากจะเป็นหอนำหมดเลย เสียงของเขาก็จะออกต่ำๆหน่อย รัก รัก แบบนี้นะคะ คิดถึง คิดถึง ภาษาถิ่นใต้ว่า ข้องใจ ข้องใจ นะ ที่แปลว่าคิดถึงนะคะ พูด พูด ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าแรง แรง เห็นไหม หอนำอีกแล้วนักเรียน หอนำอีกแล้ว แรง แรง แรงตายได้ไหม แรงตายได้ไหม หัวข้อเรา หัวข้อชื่อเรื่องของเรา ต่อมา กลับบ้าน กลับบ้าน ภาษาถิ่นใต้เรียกว่า ลบบ้าน ลบบ้าน เห็นไหมคะ หอนำอีกแล้ว เห็นไหม หอนำอีกแล้ว ลบบ้าน ลบบ้าน ต่อมาคำว่าดู ภาษาถิ่นใต้ แล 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 นะคะ แลเห็นปลา แลเห็นปลา ใช่ไหมคะ แลที่แปลว่า ดูนั่นเอง กลายเป็นแปลว่า ดูปลา เห็นปลา อะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาทำงาน ภาษาถิ่นใต้ก็คือทำงานเหมือนกัน ทำงานเหมือนกันนะคะ เด็ก เด็กก็คือเด็ก เด็กก็คือเด็กเลยนะคะ เพื่อน เพื่อน ภาษาถิ่นใต้ ภาษาถิ่นใต้คือเผือน เผือน เผือนนะคะ ภาษาเขาจะออกเสียงต่ำๆหน่อย เผือน เผือนนะคะ ต่อมาฉัน ภาษาใต้เรียกว่า ชาน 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 ของชาน อะไรแบบนี้นะคะ ช้าง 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 ช่าง ช่าง ภาษาถิ่นใต้ ช่าง นะคะ เสียงเขาจะออกต่ำๆหน่อย โทนเสียงต่ำค่ะ รองเท้า ภาษาถิ่นใต้เรียกว่า เกือก เกือก อุ๊ย คำว่าเกือกเหมือนภาษาถิ่นอะไรลูก ภาษาถิ่นอะไรคะ ภาษาถิ่นเหนือนะคะ เหมือนกันเลย ใช้คำว่าเกือกเหมือนกัน แต่ถ้าภาษาถิ่นอีสานใช้อะไรลูก อีสานใช้เกิบนะคะ เกิบนะ โกหก ภาษาใต้เรียกว่าขี้หก ขี้หก ขี้หก ใครเป็นคนขี้หก แบบนี้นะคะ ต่อมาสนุกมาก สนุกมากภาษาใต้ว่า นุกจัง นุกจัง เจอหอนำอีกแล้วนักเรียน เจอหอนำอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ภาษาถิ่นใต้มันไม่ได้ยากเลย แถมกระชับฉับไวด้วยนะคะ นักเรียนพยายามไปจำคำนะคะ เผื่อไปเจอนักท่องเที่ยวที่เป็นภาคใต้เราจะได้แนะนำจังหวัดของเราถูกนะคะ ใช้ภาษาเขาจะน่ารักมากๆเลยนะ ต่อมาเรามาเพิ่มเติมความรู้ในภาษาถิ่นใต้กันนะคะ เป็นคำเพิ่มเติมนะ ภาษาไทยมาตรฐานก็คือใคร ใคร ที่แปลว่าคนไหนผู้ใดนะคะ แต่ภาษาถิ่นใต้ก็คือใคร แต่ว่ามันแปลว่าตะไคร้นะคะ ใคร ใครของภาษาไทยที่แปลว่าคนไหนผู้ใด แต่ถ้าเป็นใคร ภาษาถิ่นใต้จะแปลว่าตะไคร้ทันที ถ้าเราไปพูดคำว่าใครในภาษาใต้นะคะ ในภาคใต้เขาจะไปหาตะไคร้ให้เราทันทีเลยนะคะ นักเรียนค่ะนะ เพราะฉะนั้นคำนะคะสำคัญมาก การจำสำคัญมากนะคะ ต่อมา มะลิ มะลิที่แปลว่าดอกไม้ ใช่ไหมคะ มะลิของเราแปลว่าดอกไม้ภาคกลางนะ แต่ภาคใต้อะ ถ้าเราไปพูดมะลิในภาคใต้ จะแปลว่าสับปะรด ของภาษาอะไรลูก ของภาษาจังหวัด ขอโทษค่ะ เป็นอำเภอนะคะ เป็นตำบลแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลา ก็คือจังหวัดอำเภอพัทลุงนะคะ จะเรียกมะลิว่ามะลิก็คือสับปะรดนะคะ นักเรียนอย่าสับสนนะคะ นักเรียน ต่อมา ส้ม ส้มที่แปลว่าผลไม้ในภาคกลาง แต่ส้มของภาษาใต้ไม่ได้แปลว่าผลไม้นะลูก แปลว่าผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว ส้ม ก็คือเช่น อะไรที่มีรสเปรี้ยวเขาจะเรียกว่าส้มหมดเลยนักเรียน ส้มในที่นี้ที่แปลว่ารสชาติ รสชาติเปรี้ยวนะคะนักเรียนจำไว้นะ ภาษาใต้ก็ถามว่ายากไหม ไม่ยากแต่ว่าคำเขาจะสลับกันนะคะนักเรียน ต่อมา ฝรั่ง ฝรั่ง ภาษาถิ่นใต้เรียกว่าอะไรลูก ชมพู่ เอ๊ะ ภาษาภาคกลางของเราฝรั่งก็คือฝรั่ง ชมพู่ก็คือชมพู่ ฝรั่งที่มีผลลักษณะเป็นสีเขียวอ่อนๆใช่ไหมคะ เนื้อสีขาว ส่วนชมพู่ก็จะเป็นทรงลักษณะคล้ายๆจมูกของเรา ชมพู่ สีของเขาจะเป็นสีแดงๆ ชมพูชมพู ใครเคยทานบ้างคะ ฝรั่งก็คือฝรั่ง ชมพู่ก็คือชมพู่ แต่ถ้าเราไป พูดคำว่าฝรั่งในภาษาใต้หรือภาคใต้ เขาจะหยิบ ผลไม้ที่เป็นชมพู่มาให้เราลูก นักเรียนงงไหมคะ ถ้าเราบอกว่าเอาฝรั่ง1โลในภาคใต้ ไปตลาดภาคใต้ ฝรั่ง1โลแต่แม่ค้า แม่ค้าจะไม่หยิบฝรั่งให้หนูนะ หนูจะไม่ได้ฝรั่งที่เป็นเนื้อขาวๆนะ หนูจะได้ชมพู่มานะลูก หนูจะได้ชมพู่มานะ เห็นไหมคะ คำเขาสลับกัน ต่อมา พริก พริกภาษาถิ่นใต้เรียกว่าดีปรี ดีปรีนะคะ ดีปรี ฟักทอง อ้าว ฟักทองของเราคือผลไม้ที่เป็น ขออภัยค่ะ เป็นตระกูลผักเนาะลูกเนาะ เป็นตระกูลผัก ฟักทองจะเป็นลักษณะในตามในรูปเลยลูก เห็นไหมคะ ตามในรูปเลย เปลือกแข็งเนื้อข้างในสีเหลือง แต่ถ้าเราไปภาคใต้ ฟักทองจะคือน้ำเต้า ซึ่งน้ำเต้าในภาษากลางจะเป็นรูปคล้ายๆส้มโอ ส้มโอใช่ไหมคะ น้ำเต้าจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวครูวิมวาดให้ดู ใช่ไหมคะ จะเป็นน้ำเต้าแบบนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าน้ำเต้าผลสีน้ำตาลอ่อนๆใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยเรียกว่าน้ำเต้าในภาษากลาง แต่ถ้าเราไปบอกว่าฟักทองในภาคใต้ คนภาคใต้เราไปตลาด เราจะไม่ได้น้ำเต้ามา เราจะได้ฟักทองมานะคะ นักเรียนนะคะ เห็นไหมคะ คำมันสลับกัน ต่อมาจะเป็นใบงานแล้วนะคะ ครูบีมีใบงานให้ 3 ใบนะคะ อันนี้เป็นใบแรกนะคะ นักเรียนมีใบงานให้ 3 ใบให้นักเรียนทำ แล้วก็ส่งถ่ายรูปมาเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวครูบีมจะส่งและตรวจให้ ตรวจเช็คตรวจทานให้นะคะ ใครที่ทำผิดครูบีมจะ เขียนว่าเหตุใดจึงต้องทำใหม่นะคะ และให้นักเรียนไปแก้ใหม่แล้วลบและถ่ายมาให้ครูบีมใหม่ ครูบีมใหม่นะคะ แต่ถ้าใครไม่แก้ครูบีมจะถือว่ายังไม่ได้ส่งงานนะคะ บางคนมันผิดเยอะเกินไป ผิดข้อ2ข้อไม่เป็นไร บางคนผิดตลอดนะคะ ก็ขอให้นักเรียนใส่ใจแล้วก็ ทำความเข้าใจกับคำในภาษาถิ่นของเรานะคะ ถึงแม้ว่าบางคำบางภาคของ จังหวัดในประเทศเรามันอาจจะยากนะคะ แต่ก็ครูบีมเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของนักเรียนที่น่ารักของครูบีมแน่นอนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทำการบ้านอย่าง ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวมาพบกันในครั้งถัดไปเลยค่ะ